นี่คือภาพที่อาจจะดูธรรมดาสำหรับคนไทย รถคันนี้ถูกเข็นออกไปอย่างช้าๆ โดยไม่มีเจ้าของอยู่ในรถ แต่สำหรับชาวต่างชาติหลายคน นี่คือสิ่งที่น่าประหลาดใจ และแทบไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้ครับ
Illegal to just park like this?
Ba do ba do ba do
Yeah, but in Thailand,
ba do ba do ba do ba do
you have to push like this
do ba do boo do a boo ba do ba do
So everybody just keeps the car in neutral?
in neutral
a do
and you back out like this.
a do ba do ba do a do ba do ba do do
And so this in case we would have to please let this. So this guy, this guy is is a bad person.
a do ba do a do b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 a do
So this guy is a good person.
a do ba do ba do
He actually loves and cares. But this person probably forgot.
a do ba do ba do ba do.
And
การจอดรถด้วยเกียร์ว่าง เพื่อให้คนอื่นสามารถเข็นรถของคุณออกไปได้ มันก็คือวัฒนธรรมเฉพาะตัวของไทย ที่สะท้อนมากกว่าการจอดรถ แต่มันก็คือเรื่องของความไว้ใจ ความยืดหยุ่น และการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ที่มีจำกัดครับ วันนี้เราจะพาไปฟังเสียงจากชาวต่างชาติ ที่พวกเขาได้พบเห็นวัฒนธรรมการจอดรถแบบนี้ในไทยครับ ดูว่าพวกเขาจะมีความเห็นอย่างไร ไปรับฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่า บ้าไปแล้ว พวกเราทำแบบนั้นในนิวยอร์กไม่ได้หรอก คอมเมนต์ถัดมาครับ บอกว่าดีทรอยต์ก็ทำแบบนี้นะ ถ้าเป็นที่หน้าบ้านของตัวเอง คนถัดมาเขาไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้ครับ เขาบอกว่าถ้ารถถูกเข็นไปชนคันอื่นล่ะ ใครต้องรับผิดชอบ แล้วก็มีคนเข้ามาตั้งข้อสงสัยครับ บอกว่าเขาดึงเบรกมือเอาไว้เล็กน้อยใช่ไหม เพื่อให้รถไม่ไหลเอง แต่สามารถเข็นได้ถ้าใช้แรงเยอะๆ ถัดไปครับสำหรับฉันนี่มันบ้าชัดๆเลย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ารถของคุณจะอยู่ได้ไม่ถึง ห้า นาทีในอเมริกาหรอก พวกเขาจะเข็นต่อไปเรื่อยๆ ขอให้โชคดี แล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่าประเทศเขาก็มีแบบนี้ครับ เขาบอกว่าในเอลซัลวาดอร์ก็คล้ายกันนะ แต่คนเขาจะเขียนเบอร์โทรเอาไว้ที่หน้าต่าง เผื่อใครอยากจะเข็นรถก็โทรมาได้เลย คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่ารถ Mercedes-Benz ของฉันมันไม่ให้ดับเครื่องในเกียร์ว่าง หรือสตาร์ทกลับไปที่เกียร์ว่างหลังจากดับเครื่องก็ไม่ได้ มันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ถัดไปครับ ลองนึกภาพว่าพวกเขาหักพวงมาลัยเอาไว้ด้วยสิ แต่นี่มันก็น่าทึ่งดี คอมเมนต์ถัดมาเขาได้เข้ามาตั้งข้อสงสัยครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหม เกียร์ออโต้มันจะไม่ให้คุณเอากุญแจออกเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ ทุกคนเชื่อใจคนอื่นได้ยังไงกัน นั่นมันรถของคุณเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ คุณจะทำแบบนี้จนกระทั่งรถเริ่มไหล แล้วคุณก็หยุดมันไม่ได้ จนมันไปชนกับรถอีกคัน ถัดไปครับ ลองนึกภาพว่าคุณกลับมาที่รถ แล้วลืมไปว่าคุณจอดรถบนเนินเล็กๆดูสิ แล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่า ลองจินตนาการดู ถ้าเอาระบบนี้ไปใช้ในนิวยอร์กกับพวกชอบจอดรถซ้อนคันสองชั้นดูสิ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าที่ประเทศผมเคนยา คุณสามารถทิ้งกุญแจรถไว้ในรถได้ ให้คนถัดไปเลื่อนรถให้คุณ แล้วก็มีคนเข้ามาตั้งข้อสงสัยครับ บอกว่าทำแบบนั้นได้จริงเหรอ เพราะรถของฉันจะไม่สามารถเอากุญแจออกได้ หรือแม้กระทั่งล็อกรถ ถ้ายังไม่ได้เข้าเกียร์ P หรือดึงเบรกมือ แล้วก็มีคนตอบกลับนะครับ บอกว่าเหมือนกันเลย ถ้าฉันดับรถ มันจะเข้าเกียร์ P ให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบข้อสงสัยครับ บอกว่ารถพวกนั้นเป็นเกียร์ธรรมดา คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวไทยครับ บอกว่าพวกเราคนไทย เราต้องการที่จอดรถเยอะมาก บางทีเราก็ทำแบบนั้น เพราะบางทีมันไม่มีที่จอดเหลือแล้ว เราชอบออกไปไหนมาไหนโดยรถยนต์ ถัดไปครับ ผมทำแบบนี้ที่อเมริกาหลังจากดูคลิปนี้ ตอนนี้ผมไม่มีรถใช้แล้วครับ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าพวกเราในอเมริกาเป็นพวกป่าเถื่อน หรือว่าคนอื่นๆเขาบริสุทธิ์เกินไปกันแน่ แล้วก็ตอบกลับนะครับบอกว่าไม่ถึงกับบริสุทธิ์หรอก แต่แน่นอนว่าพวกเขามีจิตสำนึกเพื่อสังคมและชุมชนมากกว่า แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมครับบอกว่าที่เธอพูดมานั่นมันคือเรื่องปกติเลยนะ ที่ซาอุดิอาระเบีย พวกเราทิ้งโทรศัพท์และกระเป๋าไว้ที่โต๊ะเพื่อจองที่ แล้วค่อยไปซื้ออาหารต่อ คอมเมนต์ถัดมาเขาได้พูดถึงเกาหลีนะครับ เขาบอกว่าที่เกาหลีก็เป็นแบบนี้ คนที่นั่นจะทิ้งกุญแจรถเอาไว้ที่แคชเชียร์ คุณสามารถไปหยิบแล้วมาขยับรถเองได้ ถ้ามันขวางทางคุณ แล้วก็ตอบกลับนะครับ บอกว่าฉันคิดว่าพวกคุณจะมีเบอร์โทรติดไว้ที่รถ เวลามีเหตุฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุซะอีก นั่นคือสิ่งที่ฉันเห็นในซีรีส์เกาหลี ฉันคิดว่ามันเจ๋งดี คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า บ้าเอ้ย นี่มันบ้าจริงๆ แต่ฉันขอหาที่จอดรถดีกว่า ไม่เอารถไว้เกียร์ว่างแน่ๆ ไว้ใจคนกับถนนไม่ไหวจริงๆ แล้วเจ้าของคลิปเขาก็มาตอบกลับครับ บอกว่าไม่มีทางที่ฉันจะไว้ใจให้คนแปลกหน้ามาเข็นรถของฉันได้หรอก ถัดไปครับ ฉันอยากรู้จริงๆ ใครเป็นคนคิดกฎนี้ขึ้นมา คนถัดมาเขาถึงกับเปรียบเทียบกับเกมเลยนะครับ เขาบอกว่าลานจอดรถของพวกเขา มันเหมือนกับเกมเลื่อนภาพขนาดคนจริง ที่คุณต้องเลื่อนรถทุกคันออกก่อน ถึงจะเอารถของตัวเองออกได้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับครับ บอกว่าอาบูดาบีก็เป็นแบบนี้ แต่พวกเขาจะทิ้งกุญแจรถเอาไว้ในรถเลย คุณสามารถขยับรถของพวกเขาออกได้เอง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับครับ บอกว่าฉันคงรับมือไม่ได้กับระดับความไว้ใจคนแปลกหน้าขนาดนั้น คนถัดไปครับบอกว่าที่จอดรถมันไม่พอ แต่ก็อาจจะโดนใบสั่งจากตำรวจก็ได้ คอมเมนต์ถัดมาเขาไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้ครับ เขาบอกว่างั้นทุกคนก็ปล่อยรถไว้ในเกียร์ว่างหมดเลยใช่ไหม มันดูเสี่ยง ถ้ามีเนินเพียงแค่นิดเดียว คอมเมนต์ถัดไปครับกล่าวว่าลองนึกภาพดูนะ ว่ารถของคุณโดนเข็นต่อไปเรื่อยๆตามถนน เพราะมันจอดขวางคนอื่น คนถัดไปเป็นชาวไทยครับบอกว่าเราสะดวกแบบนี้ แต่บางทีพี่ตำรวจไม่เข้าใจ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าที่ไทยน่ะ อะไรก็เป็นไปได้ อย่าแปลกใจเลย อีกคนนะครับ พอตกเย็นคุณก็ต้องเดินหารถของตัวเอง เพราะไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้ว ถัดไปครับ ฟราน เราไปเอารถลากคันใหญ่มาหน่อยสิ วันนี้เราจะขนรถกลับบ้านกันหลายคัน คอมเมนต์ถัดไปครับ จอดรถโดยไม่ดึงเบรกมืออาจจะเป็นอันตราย มันเป็นระบบที่ไม่ดี คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าจริงมาก เราก็ทำแบบนี้ตอนที่ไปประเทศไทยครั้งล่าสุด ในลานจอดรถห้างสรรพสินค้า คอมเมนต์ถัดไปเป็นของคนไทยครับบอกว่า ถ้าจอดท้ายคันอื่น คนไทยจะปลดเกียร์ว่างเอาไว้ ไม่ดึงเบรกมือ พร้อมเลื่อนตลอดเวลา ถัดไปครับ นี่คือสิ่งแรกที่ผมเห็นที่สนามบินเชียงใหม่เลย ระบบเจ๋งมาก ในขณะที่หลายประเทศยังคงตั้งคำถามว่าจะไว้ใจคนแปลกหน้าให้เข็นรถของเราได้ยังไง คนไทยจำนวนมากกลับตอบคำถามนั้นด้วยการลงมือทำครับ ทำทุกวันทำบนถนนจริงด้วยครับ สำหรับบางคนนี่อาจจะดูเป็นความเสี่ยง สำหรับบางคนนี่อาจดูไร้ระเบียบ แต่สำหรับชาวไทย นี่คือความเชื่อใจในชุมชนเล็กๆ ที่ใหญ่กว่ากฎเกณฑ์ครับ แล้วคุณล่ะครับ กล้าปลดเกียร์ว่างให้คนอื่นเข็นรถของคุณไปไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วัฒนธรรมเล็กๆที่โลกยังไม่เข้าใจ แต่ไทยทำได้จริง สวัสดีครับ